สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoubleGum กันด้วยนะคะ เย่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  ก็วันนี้วันที่1เดือน11นะคะ ก็เดือนที่11เป็นเดือนเกิดของเกมนี้นะคะ เกม LINE PLAY ซึ่งปีนี้เป็นปีที่9ของเกมนี้แล้วก็ยินดีกับเกม LINE PLAY ด้วยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนทุกคนทำอีเวนต์ครบ9ปีนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ก็หลังจากนี้เสียงหายนะคะ ทุกคนก็ขอเป็นภาคแทนนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนาะก็จะเป็น LINE PLAY ครบรอบ 9 ปี การเดินทางข้ามมิติครั้งที่ 9 นะคะ ซึ่งอีเวนต์นี้นะคะจะถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ เยี่ยมชมมิติเวลา LINE PLAY และเคลียร์ 9 mission พบกับนางฟ้าแห่งเวลาได้เลย ก็วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอน mission ที่ 1 นะคะ ง่ายๆ ภายใน 2 นาทีนะคะทุกคน ดูเหมือนว่าที่แห่งนี้จะมีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นมากมาย ลองไปเยี่ยม square ซึบาสะเลย ก็ mission นี้นะคะง่ายๆเนาะให้เราไปที่ square ของซึบาสะนะคะ ซึ่งเป็น square ใหม่นะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่ปุ่ม square นะคะ ปุ่มสีเหลืองตรงนั้นนะ แล้วก็ไปที่อันแรกซึบาสะ square กดเข้าไปนะคะ แค่นี้แหละค่ะ มีแค่นี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ออกมาเลยนะคะทุกคน กดไปที่ขวามือด้านบนสุดนะคะ ออกมาเพื่อรับรางวัลนะคะ นี่ก็ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราไปรับรางวัลตรงปุ่มทางซ้ายมือ นี่นะคะที่เป็นเลข9นะ แล้วก็ลงมานี่ อันนี้จะเป็น mission แรกของวันที่1นะคะสำหรับใครที่อยากดู mission 2นะคะรอวันพรุ่งนี้นะ หรือถ้าเลยวันที่2แล้วอยากย้อนกลับมาดูนะคะ ทุกคนให้ไปกดที่ตัว i นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็จะขึ้นไว้ที่ตัว i นะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องมาเบอร์กัมด้วยนะ ขอบคุณค่ะ